เราพบว่าลูกค้ามากมายของเราเนี่ยนะครับมีความมั่งคั่ง แต่เต็มไปด้วยความกังวล นะครับนี่แหละครับคือคำว่าที่มาของคำว่า perfect wealth หรือความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบเพราะเราบอกว่าถ้าคุณมั่งคั่งแล้วคุณยังเต็มไปด้วยความกังวลเนี่ยนะครับคุณจะมีความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบได้ยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นตอนแรกของรายการ Perfect Wealth Secret ค่ะ ดิฉันเอเพชรรัตน์ยิ่งชัชวาลนะคะ จะเป็นผู้พาท่านผู้ชมไปค้นหาคำตอบในโลกแห่งการลงทุน เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับความมั่งคั่งที่สมบูรณ์ค่ะ หลายๆท่านน่ะตั้งคำถามว่าความมั่งคั่งที่สมบูรณ์เนี่ยมันคืออะไร แล้วความมั่งคั่งเนี่ยทำไมถึงมั่งคั่งเฉยๆไม่ได้ ซึ่งเรามีผู้ที่จะเป็น Perfect Wealth Decoder มาช่วยไขข้อข้องใจแล้วก็ไขความลับในวันนี้ให้กับเรานะคะ ซึ่งนั่นก็คือคุณจิรวัฒน์สุพรไพบูลย์ค่ะ เป็น Private Banking Group Executive Chairman ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจิรวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับเอครับ
เอกขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่จินะคะ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องคำว่าความมั่งคั่งที่สมบูรณ์คืออะไรเนี่ย วันนี้เอ๋อยากจะมาถามพี่จินิดนึงค่ะว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยความท้าทายในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
ครับ ผมอยากจะเท้าความอย่างนี้ครับว่าความท้าทายเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เรื่องของกระบวนการ globalization การเชื่อมโยงโลกเข้าหากันนะครับตั้งแต่การเดินทางไปมาหาสู่การค้าขายการเชื่อมโยงเศรษฐกิจเข้าหากันแล้วก็ในยุค สิบ ปีหลังเนี่ยนะครับที่ความก้าวหน้าทางด้าน information technology มันก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆในการเชื่อมโยงมันเชื่อมรวดเร็วมากนะครับมันทำให้ พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับสามารถรับรู้เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับได้ในเวลารวดเร็วแล้วหลายครั้งครับเราพบว่าเรารับรู้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกด้วยความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเราก็ ความท้าทายของเราอย่างหนึ่งก็คือเราตื่นมาพบกับปัญหามากมายปัญหาที่เกิดที่จุดนู้นจุดนี้ของโลกเนี่ยมันกลายมาเป็นปัญหาของเราและพอเราเสพปัญหาทุกวันทุกวันเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มกังวลนะครับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ครับมันมากระทบตัวเราอย่างไรมากระทบความมั่งคั่งเราอย่างไรมากระทบพอร์ตการลงทุนยังไงกระทบชีวิตเรายังไงบ้างผมถือว่าอันนี้เป็นความท้าทายยิ่งใหญ่สำหรับคนในยุคนี้ครับ
แล้วความท้าทายเหล่านี้ค่ะพี่จิมีผลยังไงบ้างกับการลงทุนของนักลงทุนทั่วไปคะ
ครับแน่นอนที่สุดครับปัญหาเนี่ยมันก็นำมาซึ่งความผันผวน นะครับมานำมาซึ่งความไม่แน่นอนแล้วมันก็กระทบเศรษฐกิจ กระทบตลาดทุนกระทบตลาดการลงทุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาเหล่านี้ครับมันก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีความกังวลแล้วล่ะว่าพอร์ตการลงทุนเรานะครับจะถูกกระทบจากปัญหานี้อย่างไรเราต้องจัดการกับมันยังไงต้อง handle ยังไงนะครับเพื่อให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับพอร์ตของเราอยู่รอดปลอดภัยได้ความมั่งคั่งของเราอยู่รอดปลอดภัยได้ครับ
แล้วอย่างนี้กสิกร Private Banking เนี่ยมีบทบาทยังไงบ้างคะกับเรื่องของความท้าทายเหล่านี้แล้วก็บทบาทด้านการลงทุนค่ะ
ครับเราตระหนักนะครับถึงความยากลำบากอันนี้นะครับว่าทุกคนตื่นมาพบกับปัญหามากมาย ปัญหานั้นนำมาซึ่งความผันผวนนำมาซึ่งความกังวลนะครับเราพบว่าลูกค้ามากมายของเราเนี่ยนะครับมีความมั่งคั่ง แต่เต็มไปด้วยความกังวล นะครับนี่แหละครับคือคำว่าที่มาของคำว่า perfect wealth หรือความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบเพราะเราบอกว่าถ้าคุณมั่งคั่งแล้วคุณยังเต็มไปด้วยความกังวลเนี่ยนะครับคุณจะมีความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบได้ยังไงนะครับความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบคือความมั่งคั่งที่ปราศจากความกังวลหรือความมั่งคั่งที่เต็มไปด้วยความสุขครับ
ค่ะ แล้ว Perfect Wealth หรือความมั่งคั่งที่สมบูรณ์ที่พี่จิพูดถึงเนี่ยจะสร้างผลประโยชน์ยังไงบ้างให้กับนักลงทุนคะในมุมมองพี่จิอะค่ะ
ครับก็เราพยายามจะเอาภาระของท่านมาเป็น ธุระของเรา นะครับภาระความกังวลของท่านนะครับมาเป็นธุระของเราก็คือเราจะปลดเปลื้องนะครับลดทอนความกังวลเหล่านั้นของท่านนะครับเราจะเอาความรู้ความสามารถของเรานะครับร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจก็คือ Lombard Odier นะครับซึ่งเป็น เอ่อ private banker อายุสองร้อยยี่สิบห้าปีกว่าๆเนี่ยนะครับจากเจนีวาเนี่ยนะครับผสมผสานความรู้ความสามารถกันนะครับความรู้จักลูกค้าความสามารถกับลูกค้าเนี่ยเอาความรู้ความสามารถในด้านของการจัดการความมั่งคั่งนะครับการความสามารถในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยครับมาลดความกังวลของลูกค้าลงนะครับเอาความรู้ความสามารถด้านการลงทุนเนี่ยมันทำให้การลงทุนเนี่ยมันสามารถหลบหลีกความเสี่ยงหลบหลีกความผันผวนได้นะครับเอาความรู้เรื่องของการวางแผนการ จัดวางเรื่องความมั่งคั่งการวางแผนพอร์ตการวางแผนเรื่องธุรกิจครอบครัวเนี่ย มาแก้ปัญหามาวางแผนนะครับมาออกแบบแล้วเนี่ยเพื่อลดทอนความกังวลต่างๆครับ
อืมค่ะแล้วจากการที่ทาง เค พี บี เนี่ยเป็นผู้สร้าง Perfect Wealth หรือความมั่งคั่งนี้ให้กับลูกค้าเนี่ยแล้วการต่อยอดล่ะคะเราทำยังไงได้บ้างคะ
ครับก็จริงๆเรามีความฝันอันใหญ่กว่านั้นนะครับเพราะว่าแน่นอนที่สุดครับการคลายความกังวลการสร้างความสุขนะครับแล้วก็การสร้างความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบนี้เป็นงานหลักของเราเป็นงานหลักของเรานะครับแต่ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าเราสามารถต่อยอดไปได้ไกลกว่านั้นนะครับข้อเท็จจริงที่หนึ่งก็คือว่า ลูกค้าเราเนี่ยเป็นผู้มีทรัพยากรสูงนะครับเป็นคนจำนวนไม่มากครับแต่ถือทรัพยากรส่วนใหญ่ของประเทศนะครับมีกำลังมากมายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราทำให้คนเหล่านี้เนี่ยเขามีความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบเราเชื่อว่าเศรษฐกิจสังคมเนี่ยแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันจะเกิดความสมบูรณ์แบบได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเรื่องนี้ครับมาต่อยอด ต่อไปอีกเพื่อจะสร้างประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและก็สังคมครับ
อย่างที่พี่จิพูดว่าวันนี้ทาง เค พี บี เราเนี้มีการผลักดันและต่อยอดความมั่งคั่งขึ้นสู่สังคมเนี่ยเรามีวิธีไหนในการผลักดันสิ่งเหล่านี้บ้างคะ
ครับเราพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องเอ่อเรื่อง สาม เอส นะครับ สาม เอส เราพยายามจะนิยามให้มันเข้าใจง่ายนะครับ มันเป็น สาม เอส ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและก็สังคมนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของตัวแรกเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจก้าวหน้าหรือเราเรียกว่า S curve นะครับ New S curve ที่เขาบอกว่ามันเป็นการสร้างความก้าวหน้ามันสร้างความก้าวหน้าหลังจากที่มัน มันชะลอตัวไปพักหนึ่งแล้วนะครับเราก็เชื่อว่าการนำเอาความรู้เรื่องการลงทุนต่างๆความก้าวหน้าเรื่องการลงทุนนะครับความก้าวหน้าของบริษัทในโลกนี้เนี่ยนะครับ ความรู้เหล่านี้ครับมาต่อยอดให้กับเจ้าของเศรษฐกิจนะครับเจ้าของเจ้าของธุรกิจนะครับที่ผลักดันเศรษฐกิจในเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็หวังว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยจะสามารถเอาองค์ความรู้จากการลงทุนเนี่ยมาปรับใช้เพื่อให้ก้าวหน้าไปเป็นเศรษฐกิจใหม่ได้อันนี้คือ S แรกคือ S curve นะครับ S ที่สองก็คือ S sustainability นะครับคือ S ความยั่งยืน นะครับก็พูดถึงมิติของสิ่งแวดล้อมนะครับเราจะเอาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับบริษัทต่างๆทั่วโลกที่เขาปรับตัวนะครับปรับธุรกิจของเขาเนี่ยเพื่อดำเนินธุรกิจในมุมที่ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่างๆเพื่อให้โลกเรายั่งยืนมากขึ้นเนี่ยเอาองค์ความรู้นี้มาถ่ายทอดในประเทศเพื่อให้เกิดการเลียนแบบนะครับเรียนรู้และเลียนแบบแล้วก็หวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยนั่น S ที่สองนะครับ S สุดท้ายคือ S Social นะครับหรือเรื่องมิติของสังคมหรือ S ที่เรียกว่า sharing นะครับก็ทั้ง social และ sharing เป็นหัวใจสำคัญครับว่านอกจากเศรษฐกิจก้าวหน้าแล้วเนี่ยเรายังอยากให้ สิ่งแวดล้อมยั่งยืนและที่สำคัญที่สุดคืออยากให้สังคมมีความสุขด้วยเราองค์เอาเราเอาความรู้เรื่องการลงทุนเนี่ยครับ มาแบ่งปันนะครับจัดการให้องค์กรสาธารณกุศลต่างๆมูลนิธิต่างๆเนี่ยสามารถเอาความรู้เรื่องการลงทุนเนี่ยไปจัดการนะครับ กองทุนต่างๆที่เขามีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสามารถเอาผลประโยชน์เหล่านั้นเนี่ย ไปช่วยเหลือสังคมให้ได้เต็มที่ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่จีเองก็ได้ตอบคำถามของคำว่า perfect wealth หรือว่าความมั่งคั่งที่สมบูรณ์ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ความรู้วันนี้ไป วันนี้พี่จิมาไขรหัสลับรหัสแรกของเราสำหรับรายการ Perfect Wealth Secret ครั้งหน้าค่ะ จะเป็นความลับอะไร ต้องให้ท่านผู้ชมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดติดตามตอนต่อไปค่ะ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จิรวัตรมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับเอกครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ ก็ช่วยกดติดตามช่อง KBank Private Banking และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ใหม่ๆ ของเรานะครับ